ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินขนาดมีหมูกรอบก็ยังนึกเมนูไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรกินดีมันเยอะซะเหลือเกินมันเยอะก็คือเมนูมันหลากหลายมากๆจะทำอะไรดีออกเมนูหนึ่งก็เลยว่าจะทำหมูกรอบคั่วพริกเกลือละกันเพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมีแค่กระเทียมพริกแล้วก็ต้นหอมแค่นั้นเองเริ่มจากการมาหั่นหมูกรอบนะครับอันนี้ใช้แค่2บั้งนะเพราะว่าทำกินคนเดียวพ่อกับแม่คือมีกับข้าวอย่างอื่นกินกันแล้วจริงๆ2บั้งก็คือได้เยอะมากๆเลยนะได้จานหนึ่งเลยนะครับฟังจากเสียงหมูกรอบสิกรอบมากๆกรอบบ้านสะเทือนนะครับหมูกรอบส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำเมนูต่อไปในวันอื่นๆนะครับหลังจากเราหั่นหมูกรอบก็จะได้แบบนี้เลยไปเราก็มาหั่นกระเทียมกันแต่ก่อนจะหั่นเราก็ต้องมาปอกกระเทียมกันก่อนนะครับขึ้นอยู่กับความชอบว่าอยากชอบเยอะชอบน้อยหั่นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาสับกระเทียมกันเลยนี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการสับกระเทียมจะเอาแหลกละเอียดขนาดไหนคือแล้วแต่ความชอบเลยหรือจะเอามันหนาๆก็ได้อันนี้คือขึ้นอยู่กับความชอบจริงๆนะครับดูจากการสับกระเทียมแล้วพอที่จะเป็นเชฟกับเขาได้บ้างไหมครับนี่สุดยอดมากๆเลยตัวเองไปอีกนอกจากสับกระเทียมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมใส่ถ้วยไว้เลยเพื่อเราจะไปเจียวพร้อมกับหมูกรอบของเรานะจ๊ะเสร็จแล้วก็มาหั่นพริกเตรียมพริกจะเป็นพริกแดงจินดาจะเป็นพริกขี้หนูสีขาวสีเหลืองสีแดงสีเขียวแล้วแต่เลยนะครับชอบกินเผ็ดมากก็หั่นเยอะๆไปเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะเผ็ดมากก็หั่นเยอะเผ็ดน้อยก็หั่นน้อยแค่นั้นเองจริงๆการทำกับข้าวก็เหมือนศิลปะอย่างหนึ่งไม่มีสูตรตายตัวนะครับเพราะเราทำกินเองนะครับเราชิมรสชาติเองนะครับเพราะเรากินเองแค่ว่ามันอร่อยก็พอใจแล้วจากนั้นก็มาหั่นต้นหอมนะครับต้นหอมก็ใช้เยอะใช้น้อยก็แล้วแต่ความชอบอีกแล้วชอบกินก็หั่นใส่เยอะๆไปเลยใส่ทั้งสวนไปเลยก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะครับแต่เก่งก็ใส่พอประมาณนะครับเพื่อให้มีหลังจากนั้นก็มาตั้งกระทะกันเลยนะครับตั้งกระทะตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเพราะว่าเราจะเอามันจากหมูกรอบนะครับแล้วก็โยนหมูกรอบลงไปในกระทะแบบนี้เลยเปิดไฟอ่อนๆคั่วหมูกันก่อนครับคั่วหมูให้น้ำมันจากหมูออกมาแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวแบบนี้เลยเจียวจนกระเทียมเหลืองเลยนะครับเป็นกระเทียมเจียวอย่าให้กระเทียมไหม้นะจ๊ะทำไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบจ้าคั่วให้กลิ่นกระเทียมกับหมูมันเข้ากันเลยแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มันคลุกเคล้ากลมกล่อมกันจากนั้นก็เห็นว่ากระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองพนะเริ่มเหลืองแล้วนะครับแล้วตอนนี้มันจะส่งกลิ่นกระเทียมหอมไปทั่วบ้านทั่วห้องครัวเลยครับเราก็คั่วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกระเทียมนะครับเหลืองให้ทั่วกันแบบนี้เลยทำไปเรื่อยๆครับจะเย็นๆไฟอ่อนๆนะในขั้นตอนนี้บางคนอาจจะใส่กระเทียมเจียวสำเร็จลงไปเพิ่มอีกก็ได้นะครับเราต้องทำให้กระเทียมสุกก่อนนะครับเราจะยังไม่ใส่พริกนะถ้าเราใส่พริกไปก่อนนะครับมันจะทำให้เราฉุนได้นะนี่เราก็ต้องแล้วพอกระเทียมเริ่มสุกเราก็ใส่พริกลงไปแบบนี้เลยนะครับลงไปคั่วสรุปคือแก๊สหมดจ้าเวลาเปลี่ยนแก๊สแป๊บหนึ่งครับแก๊สที่ใช้เป็นแก๊สปิกนิกแก๊สกระป๋องนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอากระป๋องเดิมออกแล้วก็เอากระป๋องใหม่ใส่ลงมาหมดตอนอันนี้พอดีหมดตอนไหนไม่หมดมาหมดตอนกำลังทำกับข้าวให้ทุกๆคนดูแต่ก็ใช้เวลาไม่นานครับจากนั้นเราก็มาผัดกันต่อเลยนะครับเปิดแก๊สเปิดไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ผัดกันต่อคั่วพริกกันต่อเลยนะครับคั่วพริกพอประมาณนะครับแล้วเราก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับขั้นตอนการปรุงรสก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับใส่ผงชูรสใส่เกลือใส่รสดีแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบใครจะใส่ซอสใส่นู่นใส่นี่ก็ใส่ไปเลยนะตามใจชอบเลยแล้วก็ชิมเอาส่วนรสชาติของเก่งก็จะเป็นเค็มๆหน่อยหวานๆหน่อยคือเค็มออกหวานหวานออกเค็มทั้งเค็มทั้งหวานอะไรว่างงไปหมดแล้วนะครับที่ว่าเราอร่อยที่สุดนั่นแหละครับแล้วเราก็มาโคเลโคเลผัดให้เข้ากันแบบนี้นะครับถ้ายังไม่พอใจในรสชาติก็เติมเครื่องปรุงลงไปอีกใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่อะไรลงไปอีกก็ได้นะครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับความชอบในรสชาติของแต่ละคนเลยไม่มีผิดไม่มีแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงที่เราใส่ให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ
ที่ว่า ก็เลยนึก ก็เริ่ม เพราะว่า ต่อ กลิ่น นะ เอา ถูก
แล้วอย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือต้นหอมนะครับ ใส่ผัดไปแป๊บเดียวแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยสำหรับเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือแบบนี้นะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะ มาดูหน้าตาแล้วก็สีสันนี้เป็นไงล่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยครับทุกคน หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานเลยครับ อันนี้คือตักราดข้าวได้เลยนะ เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นกับข้าวนะครับ เพราะว่ากินคนเดียวอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิป ตอนหั่นหมูกรอบเหมือนมันจะไม่เยอะนะ แต่พอผัดออกมาแล้วมันเยอะ พอจะทำขายได้ไหมครับ ดูหน้าตาและสีสัน ไปเปิดร้านก่อนนะ คนที่ดูจนจบคลิปก็คือทำเป็นแน่นอนนะครับ ทำง่ายๆแบบนี้ คุณอาจจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วเราก็ได้เวลามากินหมูกรอบกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ เก่งก็ขอเวลาไปกินข้าวกับหมูกรอบคั่วพริกเกลือก่อนนะครับ ในตอนแรกบอกจะลดความอ้วนงง